สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
ครับผมขุนศึก ส.เดชะพันธ์ครับ
ขุนศึก ส.เดชะพันธ์
ครับ
มีคิวละเห็นใบรายการหรือยังขึ้นไปละ
เห็นแล้ว
ขึ้นเมื่อน่าจะเมื่อวานที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วเรารู้ตัวกี่วันเนี่ย
ก็ซ้อมเตรียมตัวมานานครับยิงว่าได้ชกวันที่3ครับ
ตั้งแต่รอบแรกๆเลยใช่ไหมที่เขาขึ้นรายการไว้
ใช่ครับ
ก็ซ้อมมาตลอด
ใช่ครับซ้อมมาตลอดครับ
กี่เดือนอะที่อยู่ค่ายนี้มา
โอ้2 เดือนกว่าได้แล้ว
2 เดือนกว่าคือไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้กลับใต้เลย
ไม่ได้กลับเลยครับ
โอ้แสดงว่าความพร้อม 100% ในครั้งนี้
ครับผม
นะครับแล้วมาเริ่มแบบซ้อมแบบเข้มๆหนักๆเลยอะประมาณกี่วัน
โอ้ประมาณนี้จะอาทิตย์นึงได้แล้ว
อาทิตย์หนึ่งได้
ครับ
แล้วก็วันนี้วันที่7 8 ต่อยวันที่ 19ก็เหลือประมาณ10
8 ครับ
วันได้ประมาณนี้
ใช่ครับ
เป็นไงมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมเราบ้างครับ
ก็ มีรุ่นพี่ครับป้าหมอบพี่เสือใหญ่มั่งครับ
เจ้าเสือใหญ่ มีใครอีก
มรกตแดงครับ
มรกตแดง ก็หลายคนอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ช่วยปั้มช่วยซ้อม เป็นไงร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็70-80ได้แล้ว
70-80%
ครับ
ถึงวันชกก็ 100%
ใช่ครับ
พูดถึงคู่ชกของเราหน่อยพลังเพชรชอแชมเปี้ยนเราเคยเห็นเขาต่อยไหม
ก็เคยศึกษาเคยดูอยู่ครับที่เขา
ใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนครับ
มวยสูงยาวก็มวยเข่า
ในเข่าสูงยาวเป็นไงว่างทรงนี้
ใช่ ก็
มีอะไรน่ากลัวบ้าง
ไม่ ก็วงในครับเข่าใช่ใช่ครับ
เข่าเหนียวมันนะฮะแล้วเราเป็นมวยสไตล์ไหนอะ
ก็ต่อยหมัดเจาะยางครับ
เตะขาต่อยหมัดบูใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เป็นการชกกรุงเทพไฟแรกของเราเลยปะ
ไปที่สองครับ
ไฟแรกต่อยที่ไหนอะ
ไปที่ราชดำเนินครับ
กี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณ2-3 ปีได้แล้ว
โอ้นานแล้วดิใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการมาชกช่อง7ครั้งแรกของเราเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ชกมวยรอบปูนเสือเลยเป็นไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
หรอจะมีตื่นเวทีไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ตื่นครับ
ไม่มีเนาะเพราะว่าไม่มีแฟนมวยเขาดูนี่
ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากมายใช่ไหม แล้วลูกพี่เราอ่ะพี่เชษฐ์ พูดอะไรกับเราบ้าง
ก็ให้ ชกให้เต็มที่ครับออกลูกหนักๆไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวครับก็
อ๋อพูดถึงขุนศึกหน่อยแฟนมวยเมืองกรุงเขาอาจจะไม่คุ้น กับเราเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการมาชกช่อง7แค่ไฟสองไฟไฟแรก
ครับ ใช่
แล้วก็ชกกรุงเทพไฟที่ 2ที่ใต้อ่ะเราเจอมวยระดับไหนมาก่อน
ครับ ก็ พวก100,000วอแสนคีรีอะไรบ้างเนี่ยครับ
มีใครอีกพอที่จำได้อะที่เก่งๆอ่ะที่มีชื่อหน่อยอ่ะ
เจ้านารา
กาลาลารัตนพานุ
ใช่ครับ
แล้วก็มีใครอีกมีใครอีกวะเอาที่จำได้
จำได้ แค่นี้ครับผม
ประมาณนี้ ไฟล่าสุดเราชกไว้เมื่อไหร่
เมื่อสงกรานต์ได้ครับสงกรานต์
สงกรานต์
ใช่ครับ
เมษายนใช่ไหมโอ้ก็หลายเดือนมาแล้วต่อยที่ไหนครับ
ใช่ครับประมาณ ต่อยที่หาดใหญ่ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับผมยกที่สอง
เจอกับใครจำได้ไหม
เจอกับ100,000ครับ
100,000วอเสียนคีรีอะไรนะอ๋อแล้วเวทน้ำหนัก112ปอนด์ของเราเนี่ยมันใหญ่ไปไหม
ใช่ครับ อือฮึ
ดูเราก็ตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
110 112ก็ พอดีครับน้ำหนักใช่ครับ
พอดีเหรอไปปล่อยกิโลครับ
ปล่อยตอนนี้ก็51 ครึ่ง52ได้
อ๋อก็112นี่คิดว่าเขาต่อยร้อยเท่าไหร่นะ114หรือ112
114ไหมครับ
114เหรอมันใหญ่ไปไหมอ่ะ
ใช่ คงใหญ่ขึ้น
ใหญ่ไปเหรอแต่ละถ้า112นี่จะพอดีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ112 ก็
อ๋อก็เอาไว้ระยะยาวเพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำน้ำหนักเยอะเพราะว่ามวยรอบนี้เขาต่อยกันหลายเดือน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้ววันอาทิตย์ที่19เนี่ย จะต่อยทรงไหนไซส์แผนไหนดี
ก็เดินบทอย่างเดียวครับ
หมดเลยใช่ไหมบูแหลกเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดินบี้เข้าไปเรื่อยๆ
แล้วแบบน็อกได้น็อกเลยใช่ไหม
ครับ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วมองไปไกลขนาดไหนถึงมวยรอบนี้เรามองถึงรอบลึกขนาดไหน
ก็จะพยายามต่อยให้เข้ารอบชิงให้ได้ครับต้องเข้ารอบสี่คนให้ได้ครับ
มองถึงชิงเลยโอ้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่
เราเป็นคนจังหวัดไหนครับ
คนสงขลาครับ
เอาจังหวัดสงขลาอำเภอ
อำเภอนาทวีครับ
นาทวีสงขลาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ18ครับ
18 ปี
ใช่ครับ
ถึงชิงนะ
ใช่ครับ
อันนี้นี่พูดแล้วนะ
ครับ ต้องถึงครับ
<laughs> อ้าวฝากถึงแฟนคลับเราหน่อยฮะ
ก็ ฝากถึงแฟนคลับครับก็ช่วยเป็น กำลังใจให้ขุนศึก ส.เดชะพันธ์ด้วยครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย ซ้อมต่อ